โอ้นี่ไงแผนที่อ้าว เฮ้ย หลอกลวงผู้บริโภคเหรอ ฮัลโหล แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วตัวบอกอยู่ไหนอะ คือปกติอะถ้ามันเป็น Woodland Mansion อะมันจะต้องมีแบบเป็นสัญลักษณ์เป็นบ้านใช่ไหมมันต้องเป็นบ้านแล้วบ้านอยู่ไหน ฮัลโหล บ้านหาย อ่างกันเองนะมันชอบทำให้เราตกใจไงอยู่ดีก็เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วคือเดี๋ยวนะแผนที่มันให้มาไม่มีรูปแมนชั่นใช่ปะแมนชั่นอยู่ตรงนี้อยู่สุดขอบ map โอ้แล้วคือ map ไม่โหลดแล้วยังไงต่อก็คือบินมาชนเกือบตาย โอ้ แต่ก็ยังดีนะโชคดีที่ว่า firework เราก็ยังมีจำนวนเพียงพอ